นี่ครับบันไดนะครับ ท่วมมาถึงบันไดขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผม <laughs> บันไดขั้นสุดท้ายแล้ว สวัสดีครับท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ CHANNEL ที่ริมเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์บ้านมะนาวหวานนะครับ มาดูปริมาณน้ำที่เกินกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมาดูว่าเกินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับวันนี้ครับก็เกือบจะ ท่วมถนนแล้วนะครับผม ถ้าท่วมถนนนี่ก็มีโอกาสที่จะไป ท่วมนะครับ บริเวณบ้านเรือนนะครับใกล้ๆกับริมเขื่อนป่าสักบ้านมะนาวหวานนะครับผม นี่นะฮะท่าปลานี่ก็ใกล้แล้วนะครับ <laughs> ใกล้แล้วนะครับ บรรยากาศในยามค่ำนะครับที่ท่าปลามะนาวหวานก็กำลังจะปิดร้านแล้วนะครับผม น้ำในเขื่อนนะครับตอนนี้ ยังมีโอกาสลุ้นนะครับว่าน้ำจะท่วมเหมือนทุกปี หรือเปล่านะครับผม ปีที่แล้วก็ไหลเข้ามาเนาะ หลายท่านที่มารับชมคลิปจ๊ะเอ๋นะครับผม น้ำในเขื่อนป่าสักวันนี้ก็อยู่ที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับท่านผู้ชม มาดูบรรยากาศในยามค่ำๆนะครับ นี่ครับทะเลน้ำจืดของเรานะครับ ที่มี <laughs> เถียงนาน้อยที่อยู่นู้นนะครับผม เก็บไปหมดแล้วนะครับ มาดูแพกันครับ ครับแพอยู่ด้านนู้นนะครับผม นี่ผมจะจับภาพนู้นเขาพญาดนธงนะครับ จุดชมวิวสูงสุดของ ลพบุรีนะครับผมก็ยังมีเถียงนานะครับให้นั่งเล่นได้นะครับแถวๆนี้นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูแพตรงนู้นกันครับแพ นี่ครับบันไดนะครับ ท่วมมาถึงบันไดขั้นสุดท้ายแล้วนะครับผม <laughs> บันไดขั้นสุดท้ายแล้ว นี่คือแพท่องเที่ยวนะครับที่อยู่ทะเลน้ำจืดนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับให้จ๊ะเอ๋ CHANNEL ด้วยนะครับทำกินทำขายบ้านๆส่วนน้อยๆปลูกร้อยอย่างนะครับท่องเที่ยวบ้านๆกับจ๊ะเอ๋ CHANNEL นะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีครับ กับพี่น้องนะครับที่อยู่ทางท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับผม ไปถึงพระนครศรีอยุธยานะครับผม ก็จะพบกับน้ำที่มากขึ้นนะครับก็เฝ้าติดตามฟังข่าวน้ำนะครับผม